สวัสดีค่ะ ดิฉันนางหทัยรัตน์ เพ็ชรพยัพนะคะ ชื่อเล่นชื่อโอนะคะ หรือว่าจะเรียกว่าโอ99ก็ได้นะคะ อายุ 35 ปลายๆก็คือใกล้จะ 36 แล้วนะคะ ก็เป็นครูบัญชีนะคะของอำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เป็นมาประมาณ 4-5 ปี น่าจะประมาณ 5 ปีอะค่ะ แต่ก่อนหน้านี้เราก็ทำบัญชีอยู่นะคะ แต่ว่าได้เป็นครูเนี่ยประมาณ 4-5 ปีเนี่ยค่ะ โอจบการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของโรงเรียนบางซ้ายวิทยานะคะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาระดับปวส ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรีค่ะ ก็อาชีพที่โอเลือกที่จะทำในทุกวันนี้นะคะ ก็คืออาชีพเกษตรนะคะ โอทำเกษตรผสมผสาน โอทำเริ่มจากการทำแปลงนาก่อนนะคะ เป็นอย่างแรกแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะ เลี้ยงสัตว์ก็จะเป็นประเภทไก่ไข่เป็ดไข่แล้วก็มาไก่เนื้อเป็ดเนื้อ จนมาถึงการเลี้ยงหมูเป็นการเลี้ยงแบบหมูหลุมนะคะ แล้วก็ขยับมาเรื่อยๆ ก็คือการปลูกผัก เพราะว่าเราใช้วัตถุดิบ ตั้งแต่อันแรกก็คือแปลงนา วนเวียนกัน ในการเขาเรียกว่าผสมในการใช้ในแต่ละแปลงอะไรแต่ละอย่างค่ะ คติประจำใจของโอนะคะ ตั้งแต่เริ่มพลิกชีวิตมาเป็นเกษตรกรเนี่ยโอมีคติอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พรุ่งนี้ก็ตายแล้ว เหตุผลที่โอใช้คำว่าพรุ่งนี้ก็ตายแล้ว เพราะว่าไม่มีใครรู้ได้เลยว่าวันตายของตัวเองเป็นวันไหน โอเลยตั้งวันตายของโอเองเนี่ยเป็นวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนจะมีวันพรุ่งนี้เหมือนกับโอนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้ของโอเนี่ยถ้าโอรู้ว่าโอจะตายวันนี้โอจะทำอะไร โอจะเริ่มงานตอนไหน โอจะทำอะไรตอนไหน แล้วไปจบตอนไหน โอเลยเลือกที่จะทำทุกวันให้หนัก เพื่อพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ตื่นขึ้นมา ก็คือพรุ่งนี้ก็ตายแล้ว อันนี้คือคติที่โอใช้มาตลอด น่าจะประมาณ 7 ปีแล้วค่ะ ก่อนที่จะมาทำเกษตรด้วยซ้ำค่ะ ความคิดริเริ่มของโอในการจดบัญชี หรือการจดบันทึกในการทำเกษตร หรือว่าการใช้ชีวิตของโอในแต่ละวันนะคะ เริ่มมาจากปัญหาทำไมทำแล้วเงินไม่เหลือทำไมแล้วทำแล้วเงินไม่พอมันไปหมดตรงไหน แล้วมันมีเงินผ่านมือตลอดทุกวัน แต่พอถึงสิ้นเดือนเงินไม่พอใช้ถึงสิ้นปีเงินไม่มีเก็บ อันนี้คือเหตุผลและเป็นความคิดริเริ่มคืออยากรู้อยากสอบตัวเองอะค่ะ อยากสอบบัญชีตัวเองว่ามันหายไปไหน แล้วมันมาจากทางไหนแล้วมันหายไปทางไหนการจดบัญชี ต้นทุนประกอบอาชีพของโอนะคะ โอเลือกเป็นเล่มเล็กๆ เป็นสมุดเล่มเล็กๆ ยกตัวอย่างให้ก็คือเริ่มจากบัญชีทำนาก่อนที่โอเริ่มนะคะ เพราะว่าพอบัญชีทำนาเนี่ยโอเคยทำนาเคมีเนาะแล้วเจ๊ง แล้วก็จดบันทึกมาตึ๊ดๆๆพอถึงครบรอบ ขายข้าวได้เงินมาเช็คบัญชีแล้ว มันไปหมดกับสารเคมีจำนวนมาก เขาฉีดเราฉีดเขาฉีดเราฉีด ทีนี้พอมาวันหนึ่งก็เลยมาคิดได้ว่า ถ้าเราตัดตรงนี้ออกเราจะเหลือเงินเท่าไหร่ โอก็เลยมาทำบัญชี ตัวต้นทุนของแปลงนา เริ่มจากถ้าสมมติว่าเรามีแปลงนา1ไร่เราได้ข้าว1ตันเราจะขายข้าวได้เท่าไหร่แล้วโอก็เอาสิ่งที่จำเป็นต้องใช้กับแปลงนาเอามาลบออก อย่างเช่นถ้าสมมุติว่า1ตันได้ 7,000 โอใส่ปุ๋ย1ไร่ต่อ1ลูกปุ๋ยราคาเท่าไหร่โอก็เอาไปลบออกจาก 7,000 เสร็จแล้วโอจะรู้ว่าถ้าโอเกี่ยวข้าวแล้วโอจะเหลือเงินเท่าไหร่ ถ้าหักค่ารถเกี่ยวค่ารถบรรทุกค่าย่ำนาค่าวิทน้ำใน1ไร่เนี้ยโอจะเหลือเงินเท่าไหร่โออยากเหลือเท่าไหร่โอก็ใส่ให้น้อยลงแล้วโอก็จะเหลือเงินที่มันเป็นกำไรมากขึ้นอันนี้คือวิธีการจดต้นทุนของโอค่ะโอจึงเอามาทำกับทุกๆรูปแบบ ค่ะ ได้แนะนำเพื่อนๆที่ทำแปลงเกษตร ก็เป็นจำนวนหลัก10 ฝาแปลงขึ้นไปในการทำบัญชีแล้วทุกคนก็ยินดีแล้วก็เข้าใจง่ายในการที่โอสอนบัญชีแบบง่ายๆแบบชาวบ้านเป็นคำพูดที่เป็นคำพูดชาวบ้านไม่เป็นระบบมากนักแต่ว่าเข้าใจง่ายแล้วสื่อสารง่ายทุกคนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ทั้งหมดในการประกอบอาชีพของโอในการทำบัญชีของโอในการปฏิบัติงานของโอในแต่ละวันจนทำให้ทุกวันนี้โอกลายเป็นประธานสปก.ศูนย์เรียนรู้ของอำเภอบางซ้ายนะคะคำว่าประธานสปก.มาจากการเสียสละการเขาเรียกว่า ช่วยนำความรู้ต่างๆในแต่ละด้านเนี่ยเอามาให้กับเกษตรกรในชุมชนนอกชุมชนแล้วเป็นการขยายความทุกๆเรื่องเน้นอย่างที่โอบอกโอเน้นการทำอาชีพแบบเน้นการทำบัญชีเพราะว่าการทำบัญชีเนี่ยจะทำให้ทุกคนรู้ว่าเราจะทำไปทางไหนเดินทางไปทางไหน การเสียสละของโอในชุมชนนะคะโอได้ร่วมปลูกต้นไม้นะคะถวายในหลวงเมื่อปีพ.ศ. โอจำไม่ค่อยได้นะประมาณ60หรือเปล่านะคะแล้วก็ปี58โอก็ได้ร่วมปลูกต้นไม้ริมถนนนะคะทางเข้ามาที่ศูนย์สพเนี่ยในทางเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยเป็นประมาณ400ต้นอันนั้นแล้วก็มีร่วมกิจกรรมต่างๆกับชาวบ้านนะคะแล้วก็ชุมชนนอกสถานที่ถ้าต้องการให้เราไปร่วมเนี้ยเราก็ไปค่ะ